สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งกับต้นหอม Perfume เองนะคะ ซึ่งวันนี้ในครั้งนี้นะคะ ก็กลับมากับคลิปเที่ยวหัวหิน อี พี สอง นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาให้อาหารสัตว์สุดฮากันค่ะ ดูไปขำไปแน่นอนค่ะ จะเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ อีอี หลังจากที่เราให้อาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตบท้ายด้วยการขี่ไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย